ปลาห่อบางมา ไปซ้ำนี่ล่ะ ปลาดุกสองสามตัว
มื้อนี้ยายหลอดก็จะพาพี่น้องมาทำหมกปลาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็จะทำหมกหม้อกันค่ะ นี่คือปลาที่ยายหลอดเอาไปล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ มันตัวนี้ก็คือปลาเสื่อมจ้ะพี่น้อง ปลาที่เราจะหมกก็จะมีปลาเสื่อม มีปลาดุกนาค่ะ ปลาดุกนี่เปื่อยง่ายเพราะว่าเพิ่นเป็นปลาดุกใหม่เนาะพี่น้อง ยายหลอดล้างทำความสะอาดตัดตอนแล้วก็เก็บหอมมาแล้วค่ะ มีใบมะกรูด มีกะเพราเนาะพี่น้อง แล้วก็มีผักเนาะ ผักที่ยายหลอดจะใส่มื้อนี้ก็มี มีบวบจ้ะ แล้วก็มีฟักทองเนาะ มีแคนำ คือยายหลอดเน้นของในสวนจะได้บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ของเราปลูกเองจ้ะพี่น้อง ยายหลอดก็ตำเครื่องแล้วแล้วจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงกันเลย ในเครื่องก็จะมีหอมแดงกระเทียม มีพริกค่ะ ตะไคร้ ตำใส่กันตำหยาบๆเนาะ บางท่านเพิ่นก็จะบอกว่ามันแหยก็จะบ่ตำเนาะ ที่ยายหลอดว่าเพิ่นหอมดีค่ะพี่น้อง สูตรหมกแบบอีสานอีสานยายหลอดก็บ่ได้ใส่หยังหลายดอกค่ะ ยายหลอดก็ใส่ชูรสเนาะ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลาร้านั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็คืออย่าเพิ่งใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าเค็มแล้วมันจะเอาคืนบ่ได้เนาะพี่น้อง ใส่อย่างละเล็กละน้อยจ้ะ เดี๋ยวพอเวลาสุกแล้วเราก็จะชิมอีกเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ใส่แค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อนจ้ะพี่น้อง กับข้าวบ้านเราก็จะเป็น ส่วนมากจะเป็นกับข้าวอีสานจ้ะ จะบ่ได้ใส่กะทิบ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ ยายหลอดปรุงแล้วเราก็จะเติมน้ำจ้ะพี่น้อง แต่ว่าน้ำใส่แค่นิดเดียวเนาะ เพราะยายหลอดก็จะว่ากะสุกก็จะให้หม้อแห้งพอดีจ้ะ เราจะให้เพิ่นหอมสมุนไพรเข้าในเนื้อปลานะคะพี่น้อง เราก็เลยบ่ใส่น้ำหลายเนาะ ยายหลอดจะเติมฟักทองไปนำเลยจ้ะ เพราะว่าฟักทองเพิ่นจะสุกยากเนาะพี่น้องเนาะ จะสุกพร้อมปลาเลยจ้ะ เดี๋ยวบวบกับดอกแคเราจั่งจะเติมทีหลังค่ะพี่น้อง กับข้าวบ้านยายหลอดก็เฮ็ดง่ายง่ายค่ะ แต่ว่าการที่เราใส่ อั่น ฟักทองใส่บวบมันมีข้อดีคือน้ำมันจะหวานเดะพี่น้อง มันจะหวาน หวานรสชาติของ อั่น ฟักทอง รสชาติของบวบเนาะ หวานเองโดยอัตโนมัติ มาถึงขั้นตอนนี้ก็หอมหอมจ้ะพี่น้อง นี่หม้อใกล้จะเหือดแล้วค่ะเหลืออีกนิดเดียวก็จะเหือดยายหลอดก็จะมาเติมบวบค่ะ บวบที่เราหั่นไว้เนาะ เติมบวบไว้แล้วก็จะปิดฝาหม้ออีกเทื่อหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ปิดไว้เลยจ้ะ เดี๋ยวเราจั่งค่อยมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะว่าหน้าตาจะกินจะน่ากินส่ำใดเนาะยายหลอดจะปิดฝาหม้อไว้แล้วรอให้น้ำเหือด